จัดจ้านจี๊ดจ๊าดจริงๆลำขนาดก้าวันนี้จะพามากินร้านวรรณทองคาเฟ่อยู่ที่สันกำแพงแยกต้นดูนะครับป้าขันเข้าไปในร้านเลยเนาะร้านนี้จะออกแนวสเต็ก
มันเลิศมากอ่ะ
เป็นร้านสเต็กครับแล้วก็มีเครื่องดื่มพวกกาแฟพวกชาอะไรต่างๆครับผมคาเฟ่เล็กๆแถวๆสันกำแพงครับผม
ครับ น้องลุงมีเมนูไหนที่จะแนะนำป้าหนึ่งห้องอันที่ขายดีๆคนกินนัก
ที่ร้านนะครับที่ร้านก็จะเป็นสเต็ก วรรณทอง2ชิ้นครับผม
ๆแล้วก็มีสปาเกตตี้ตัว
มีสปาเกตตี้มีอาหารทานเล่นแล้วก็พวกส้มตำพวกยำ
เครื่องดื่มเย็นๆกาแฟสด
กาแฟครับผมมีชามีพวกอิตาเลียนโซดาหลายๆอย่างมีหมด
มี หลากหลายเนอะ มาแล้วนะครับ ของทุกอย่างนี่คือพ่อหนึ่งสั่งอย่างที่อยากกินอันนี้คือสเต็ก2อย่างเป็นสเต็กหมูแล้วก็สเต็กเนื้อจานต่อไปพาวลี่ present อันนี้ออกไทยๆด้วยนะครับ ข้าวหน้าปลาดอลลี่ลุยสวนดูสวนพริกก้าเนี่ยก็เพียบเลยคนสายชอบจัดจ้านต้องชอบแน่ แล้วต่อไปนี่ก็สปาเกตตี้ขี้เมาหมูสำหรับสายเด็กก็คงต้องอันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าน่ากินมากและบดีลืมอันนี้ครับเพราะหนึ่งฟังเฟรนช์ฟรายชีสดูความเยิ้มของชีสดูนะครับขอเป็นสเต็กหมูก่อนกันแล้วกัน เปิ้ลมักมาดีมากๆเลยครับหมูนุ่มข้างในนุ่มข้างนอกเกรียมนิดๆแสดงว่าพวกนี้ใช้ไฟได้เก่งมากถือว่าทานนี้ทานเลยครับ
อ่ะแล้วอร่อยไหม
ลำขนาดก้า อันนี้มีแม่ยูมาเป็นแขกรับเชิญ
ยินดีเจ้า
เป็นคนจ่ายตังค์ด้วยตั้งต่อไปให้แม่ยูจิ้มมั่งก็ได้เนี้ยข้าวปลาดอลลี่ลุยสวนพริก
อืม สาวๆน่าจะชอบเมนูนี้นะคะเป็นเมนูปลาเพื่อสุขภาพย่อยง่ายมีรสจัดนิด
กินเล่นๆไม่เอาข้าว
ๆอืมกรอบ เผ็ดเปรี้ยว กำลังดีจะบอกว่ามันเลิศมากอ่ะ
ไหนขอป้อหนึ่ง โต๊ะสักกำเหรอเห็นแม่ยูทำท่าจี๊ดจ๊าดมากขอกำใหญ่ๆเลยเนอะ มา ลุยสวน อันนี้เข้าป่าดอลลี่ลุยสวนนะครับ ดูกำแรกเหมือนกับว่าจะเผ็ด กำลังดีครับไม่ได้เผ็ดมากมายแต่จัดจ้านจี๊ดจ๊าดจริงๆ
คือปกติ ปลาลุยสวนที่อื่นน่ะเขาจะไม่มีอันนี้นะคะอันนี้คือขิงใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่ใส่ขิงด้วย
เนี่ยค่ะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าใส่ขิงแล้วพอกัดเข้าไปในปากเนี่ยมันจะได้กลิ่นหอมของขิงผสมเข้าไปทำให้น้ำยำมันจัดจ้าน
อันนี้สปาเกตตี้ซอสขี้เมาหมู ดูเนาะแต่ขี้เมา ตายก่อน ซอสเข้มข้นจัดจ้านครับอันนี้จานนี้สำหรับคนชอบรสจัด เผ็ดพอประมาณ อันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่า มากับแฮมกับเบคอนนะครับ ขออนุญาตนะครับ มันเหมือนจะมูมามไปหน่อยนะ ซอสเหมาะขนาดเลยครับ เฟรนช์ฟราย มีชีสราดมาเยิ้มๆเยอะนะครับ ขอสักกำเนาะ ยังกรอบอยู่เลยครับ ซอสเข้มข้น จิ้มได้เนอะ อันนี้เด็กก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดีครับอันนี้ สเต็กจานนี้มีทั้งหมูทั้งเนื้อเนี่ย 209 บาท สปาเกตตี้นี้ 79 บาท ข้าวป๋าดอลลี่นี่ 79 บาทเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเป็นคนกินบ่นักนี่มากินจานเดียวอิ่มก็ได้ครับ แต่สำหรับป้อหนึ่งนี่มันต้องหลายจานหน่อย เพราะป้อหนึ่งเป็นคนกินได้
นั่งสบายนะคะ เป็นห้องแอร์ แล้วก็มีเพลงฟัง บรรยากาศดี
ขออนุญาตกินต่อนะครับ เอาไว้รอดูนะฮะ ว่าแหมร้านต่อไปคราวหน้าจะเป็นร้านอะหยัง
ทางมาก็จะเจอสี่แยกต้นดู่ เลี้ยวซ้ายลงมาประมาณ 500 เมตร ร้านจะติดถนนเลยนะครับ อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านสมหวังวิว 2